เราจะเริ่มกันที่สมัยยุคกลางก่อน เราต้องเท้าความตอนที่แล้วว่าทำไมต้องเข้ายุคกลางด้วยเนี่ย เข้าสู่ยุคกลางตอนโรมันตะวันตกล่ม แล้วก็จบยุคกลางที่โรมันตะวันออกล่มโอเค
แต่มันจะมีอีกหนึ่ง belief ด้วยนี่ที่ว่าจบยุคกลางในตอนที่ว่า
อ๋อ จบยุคกลางด้วยโคลัมบัส
โคลัมบัสพบทวีปใหม่
โคอเมริกา
อือฮึครับผม
อเมริกาใต้ด้วยนะ ก็คือยุคกลางครับ มันจะเริ่มจากต้องเท้าความก่อนว่าตอนนั้นน่ะโรมันตอนนั้นน่ะถูกแบ่งเป็นสองซีกครับด้วยเหตุเพราะว่าความใหญ่โตของมันนั่นเอง
อ่า
ก็โรมันนะครับจะมีแบ่งเป็นสองฝั่งก่อน เพราะว่ามันใหญ่มากตอนนั้นคือมันใหญ่จริงๆไม่ต้องแบ่งออกการปกครองเป็นสองฝั่ง
อือฮึ
เพราะว่ามันจะได้ปกครองกันง่ายหน่อย ก็คือสาขาแรกเนี่ยจะเป็นโรมันตะวันตก อยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีเนาะ ก็อีกอันจะอยู่ที่สาขา2เป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะฮะที่ตุรกี โอเคเราปูพื้นตรงนี้ทุกคนเรียบร้อยแล้วทุกคน พอรู้เรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเรื่องมันจะเกิดที่โรมันตะวันตกเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าโรมันตะวันออกเดี๋ยวมันจะกลับมาในยุค อีกยุคหนึ่งตามมานะครับ
ฮัลโหลครับ โอเค ก็คือว่า ยุคกลางเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่คนเถื่อนนะครับ ได้ ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนยุโรปนะครับ เข้ามาตีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเข้ามาตี โดยชนเผ่าคนเถื่อนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่คนเถื่อนนะครับ แต่ว่าโรมันเขาเรียกคนเถื่อนก็เลยเรียกคนเถื่อนกันมา พวกคนพวกเนี้ย จริงๆแล้วคนที่ดังๆมีสองที่ครับ คือแองโกลแซกซอนกับแฟรงค์ นะครับแองโกลแซกซอนอยู่อังกฤษนะครับ แล้วก็แฟรงค์อยู่ฝรั่งเศสก็คือฟรานซ์นะครับแองโกลกับแซกซอนนี่เป็นคนละเผ่ากันนะครับ ปัจจุบันอังกฤษนี่เป็นพวกแองโกลซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่แซกซอนนะครับ
พระเจ้าคอนสแตนตินเขาได้นับถือศาสนาคริสต์เขาเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าตอนนั้นก็ ยังไม่เป็นทางการนะฮะจนต่อมาพระเจ้าทีโอโดซิอัสที่1เนี่ยเขาค่อยมาประกาศว่าโอเค งั้นเราให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาประจำอาณาจักรโรมไปเลยแล้วกันอาณาจักรโรมัน ไปเลยแล้วกัน
อ่าฮะโอเค
ทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเริ่มหยั่งรากเข้ามาในสังคมของโรมันเรียบร้อยแล้วก็คือ barbarian เนี่ย มันถามว่ามันไร้อารยธรรมไหม มันก็ไม่สักขนาดนั้นแต่ว่ามันอารยธรรมเนี่ยมันสู้โรมไม่ได้ get ปะครับก็คือหลังจากที่ barbarian เข้ามาตีเนี่ยทุกอย่างมันก็ down หมดถูกไหม คนกากๆเข้ามาปกครองอย่างเงี้ยทุกอย่างก็ down ถูกปะประชาชนก็ไม่มีที่พึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนก็คือคริสตจักรพอสักพักเนี่ยก็จะมีก็คือศาสนาช่วงนั้นเนี่ยฮอตมากก็คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ของสังคมจุดๆนั้นเลยคือเอาง่ายๆตั้งแต่ชาวบ้านยันกษัตริย์อ่ะคือคุมหมดเลยศาสนาคริสต์แล้วคราวนี้ก็เริ่มมีการถ้าใครที่ห้าวตีนกับศาสนาคริสต์เนี่ยก็อาจจะโดนบทลงโทษเช่นการไล่ออกจากศาสนาแบบรายบุคคลหรือว่าการ
อ่า อือฮึ
excommunication นะฮะแบบพาชนียกรรมอันนี้ก็คือจะโดนแบนไม่ให้เข้าโบสถ์ไม่ให้ทำพิธีทางศาสนาใน ชุมชนของตัวเองก็คือจะโดนแบนจากศาสนานั่นเองง่ายๆ
อือฮึ
ต่อมาการตัดขาดจากศาสนาทั้งชุมชน หรือว่าการ interdiction ก็คือตามเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนบุคคลทุกประการเลยแต่ว่ายกระดับเป็นระดับชุมชนแค่นั้นเองก็คือโบสถ์ในชุมชนที่ถูกปิดอะไรเงี้ยก็คือคนก็จะไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้เพราะว่าสมัยนั้นเขายังเชื่ออยู่ว่าการจะเข้าถึงพระเจ้าได้เนี่ยต้องผ่านพวก เขาเรียกว่าอะไรนะบาทหลวงนักบวชอะไรเงี้ยเก็ตปะ แล้วก็เหมือนกันครับระบบเศรษฐกิจก็ไม่เว้นครับสมัยนั้นก็มีการเก็บภาษี ที่เรียกว่าทิศ เป็น10%ของรายได้ประชากรนะครับคือมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยเอามา 10% เอามาบริจาคให้ศาสนา นี่ยังไม่นับยุคหลังๆเดี๋ยวมีหนักกว่านี้เดี๋ยวมีหนักกว่านี้อันนี้มันแค่ยุคเริ่มๆแล้วก็การปกครองของคริสตจักรเนี่ยต้องเรียกว่าคริสตจักรเลยนะเพราะว่ามันยิ่งใหญ่มากๆการปกครองของคริสตจักรเนี่ยได้บลูพรินท์ได้แบบแผนการปกครองเนี่ยมาจากโรมันเต็มๆเลยก็คือมีการแบ่งเป็นเลเวลแบ่งเป็นคลาสเข้าไว้ก็คือสูงสุดเนี่ยจะเป็นโป๊ป
อ่าฮะ
ต่อมาก็เป็นคาร์ดินัล แล้วก็เป็น archbishop bishop แล้วก็เป็นนักบวชหรือว่า priest ธรรมดาเราพอ scope ยุคกลางคร่าวๆแล้วว่าโอเคสังคมเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ศาสนาคริสต์มีอิทธิพลมากๆในสมัยยุคกลาง แล้วเรามาดูกันว่ายุคกลางเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาแบ่งยุคกลางกันเป็น3ช่วงนะครับก็คือ ยุคกลางตอนต้นยุคกลางตอนกลางแล้วก็ยุคกลางตอนปลาย มายุคกลางตอนต้นกันก่อนยุคกลางตอนต้นเนี่ยอยู่ในปีคศ476ถึงประมาณ 1,000 นะครับไอ้ยุคนี้แหละที่เขาเรียกกันว่า Dark Age ก็คือทำไมต้อง Dark Age ด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับว่ายุคนี้มันคือยุคที่คนเถื่อน <laughs> ผมขอเรียกคนเถื่อนแล้วกันไอ้พวกเนี้ยมันเข้ามาตี
อ่า
ตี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 มันไล่ตีมันมาจากข้างบนครับประมาณแถวๆเยอรมันแถวๆนั้นมันไล่ตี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 แตกลงมาหมดเลย ซึ่งไอ้ชนเผ่าที่ ผมเอาเฉพาะที่รู้จักเด็ดๆก็ประมาณ แฟรงค์
แฟรงค์ แองโกลแซกซอน
แฟรงค์ แองโกลแซกซอนใช่ใช่แฟรงค์นี่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะดูฟังรากศัพท์น่าจะออก แองโกลแซกซอนนี่อังกฤษนะครับแล้วก็มี
แอง
ออสโตกอตนี่ไปอิตาลีแล้วก็วิซิกอตไปสเปนอันนี้รู้จักไปประมาณนี้พอเพราะว่าที่เหลือมันผมว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่อ่ะ เวนดาวอย่างเงี้ยอยู่แอฟริกาเงี้ยมันค่อนข้างบทบาทน้อยในยุโรปพอไอ้ชนเผ่าพวกเนี้ยมันอยู่ด้วยกันมันก็เริ่มแบบเริ่มมีเรื่องกันนะแบบก็เนาะแบบมันไม่ได้แบบเป็นปึกแผ่นเหมือนสมัยอาณาจักรโรมัน
อ่าฮะ
ก็เริ่มตีกันไปตีกันมาจนสุดท้ายเนี่ย มันก็เหลือแค่2ชนเผ่าที่คู่ควรที่จะอยู่รอดนะครับก็คือแองโกลแซกซอนกับแฟรงค์ไอ้แฟรงค์เนี่ย มันโหดตรงที่ว่ามันอยู่แผ่นดินใหญ่ของยุโรปคือยุโรปเนี่ยมันจะมีแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินใหญ่ใช่ปะกับเกาะอังกฤษที่แยกไปถูกไหมซึ่งแองโกลแซกซอนนะ <laughs> มันหนีไปอยู่อังกฤษไงมันเลยไม่มีใครไปตีมันได้ถูกปะมันก็เลยอยู่ของมัน แต่ไอ้แฟรงค์เนี่ยมันต้องผ่านสมรภูมิเลือดในนี้เยอะมากทำให้มันเนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งเลยในช่วงนั้นนะครับจนแฟรงค์เนี่ยมา เรียกว่าบูมสุดในสมัยของพระเจ้าชาร์เลมาน นะครับ เขาถูกแต่งตั้งจาก โป๊ปเนี่ยให้เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยคือมันจะมีจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อีกอันนึงเป็นจักรวรรดิของคริสตศาสนา แต่ว่าในสมัยของชาเลอมานนะที่ผมไปศึกษามาเนี่ยเขายังไม่ถูกเรียกว่าจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นเหมือนตอนแรกจะไม่มีชื่อมั้งผมจำไม่ผิดนะคือแบบยังไม่เรียกอะไรแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเขาได้มีการตั้งชื่อให้ทีหลังก็คือชาเลอมานเนี่ยคือเฮียแกยิ่งใหญ่มาก แล้วแกก็มีลูก3คนนะครับซึ่งตามกฎเนี่ยตามสมัยก่อนเนาะก็คือถ้ากษัตริย์ตายก็ต้องแบ่งที่ดินเนี่ยเท่าๆกัน ให้กับ ลูกๆของตน3คนทำให้หลังจากชาวเรอมันตายเนี่ย ทางฝรั่งเศสเองก็ได้แบ่งจักรวรรดิออกเป็น3อันนะฮะก็คือ จักรวรรดิฝรั่งเศสเองจักรวรรดิเยอรมันแล้วก็จักรวรรดิอิตาลีนะฮะแบ่ง3โซนให้ลูกชาย3คนเสร็จปุ๊บลูกชายทั้ง3คนเนี่ยคืออยู่ใน position แบบนั้นอ่ะก็คงไม่มีใครแบบรักกัน 100% หรอกถูกป่ะก็คือแบบ
อาแน่นอน
ต่างคนก็ต่างอยากได้ดินแดนของอีกคนถูกป่ะมันก็ต้องเริ่มแบบอ่ะเราต้องเริ่มหาแบบเฮ้ยเอาตายละเราจะไปรบกับพี่ชายเราเนี่ยเราจะทำยังไงดีวะ พี่เราแม่งกำลังทหารแม่งยังโหดเลยหาอะไรดี
อือฮึ
ก็เลยเฮ้ยแม่งไอ้พวกขุนนางพวกนี้นี่หว่ามีมันก็มีแก๊งขุนนางใช่ป่ะในราชวังอะไรก็แบบเราก็จ้างขุนนางไอ้พวกนี้ดิให้แบบมันมารับใช้เราก็คือจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันขึ้นไอ้นี่แหละครับจุดกำเนิดของฟิวดัลก็คือ
อา
แลกกัน กษัตริย์เนี่ยขอแรงขุนนางหน่อยว่าเฮ้ยพวกเองอ่ะมีพรรคพวกใช่ไหมมีกำลังทหารใช่ป่ะ เออมาช่วยกูรบหน่อยดิแต่ว่าเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูให้ที่ดินไปทำกินก่อนละกันเพราะว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
ก็เลยแบ่งที่ดินให้ขุนนางว่าเฮ้ยเอา มึงอะเอาไปประมาณนี้แล้วกันเนาะ แรงสูงหน่อยก็เอาไปเยอะหน่อยแรงต่ำก็เอาไปรองลงมา แต่ว่าไอ้ฟิวดัลเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมก็คือกษัตริย์อยู่ด้านบนสุดชั้น2ก็จะเป็นขุนนางชั้นสูงชั้น3เป็นขุนนางชั้นต่ำแล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นข้าติดที่ดิน ซึ่งลำดับแบบนี้มันจะไม่มีการข้ามสายบังคับบัญชาครับก็คือกษัตริย์เนี่ยจะไม่สามารถสั่งขุนนางชั้นต่ำได้ก็คือจะสามารถสั่งได้ก็ต่อเมื่อต้องผ่านขุนนางชั้นสูงลงมาก่อนก็คือแบบต้องสั่งเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นขั้นไปจะไม่มีการข้ามขั้นนะครับก็เลยเป็นกำเนิดฟิวดัลขึ้นมาไอ้ที่สูงกว่าเนี่ยเขาจะเรียกว่าลอร์ดไอ้ที่ต่ำกว่าเนี่ยจะเรียกว่า vassal อาจจะขอไม่ลงรายละเอียดเยอะก็คือคำว่าฟิวดัลเนี่ยระบุก่อนฟิวดัลเนี่ยถ้าแกะจากรากศัพท์เนี่ยก็คือมาจากคำว่า field ที่แปลว่าสนามหญ้าแถวบ้านก็เรียกว่าศักดินาสวามิภักดิ์นะครับอยุธยาก็มี
เออใช่เออ
นะฮะไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเรื่องนี้ถ้านึกฟิวดัลออกก็อยุธยาครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับศักดินาก็คือที่นาครับอันนี้ก็เป็นที่ดินทำกินครับเหมือนกันครับ
ดันว่าอะไรดัน
เป็น adjective มาเป็นแบบเขาเรียกว่านะเป็นคำแบบ prefix อะแนวนั้น
ออฟฟิกเปล่า
คำสร้อย suffix โทษไม่ใช่
ออฟฟิศด้วย
suffix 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 ไม่ใช่ prefix เป็นคำสร้อยอะ
เออเป็นมนต์ติดเหรอ
ใช่มันคัมภีร์นะ
เขาจะมาแหล่ให้ฟังทำไมอะ
นั่นมันทศพล
อ๋อเหรอ
พงศิษฐ์ด้วยเหรอ
มั่วละ
ไปกัน
เอาละ
มั่วละ
ต่อครับผม
แกมุกกันมั่วแล้ว
มั่ว
มั่วละมั่วละลกละลกละลกละ
มั่วละไอ้เหี้ย มั่วละ
โอเคยุคกลางตอนต้นก็จะอยู่ประมาณนี้สรุปยุคกลางตอนต้นก็จะเป็นประมาณโอเคมีชนเผ่าจากไหนไม่รู้มา ยึดสังคมเริ่มเสื่อมลงคริสตจักรเริ่มมีอำนาจมากขึ้นชาวเยอรมันก็บูมขึ้นมาเพราะว่าไอ้แฟรงค์มันโหดมากถูกไหมก็เลยแบ่งที่ดินให้ลูกชาย3คนลูกชาย3คนจะเอากันเองก็คือจะตีกันเองอ่ะก็คือจะแบ่งเป็นฟิวดัลก็คือหาพวกมาตีกันนะครับ
อืม
อันนี้ผมไม่ได้บอกนะว่าเขาตีกันจริงๆแต่ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆว่าเขาจะตีกันเขาเลยต้องทำแบบนี้โอเคป่ะ
อ่า
ผมไม่สามารถการันตีว่าเขาจะตีกันจริงหรือเปล่านะครับ
เออ เดี๋ยวนะอันนี้เอ็กต้าได้ไหมไอ้ตรงที่เรื่องตรงที่ว่าชาเลอมาน
ครับผม ครับ
ในสถาปนาโดยโป๊ปอย่างงี้ใช่ปะตอนนั้นอ่ะ
ครับผม ครับ
ตรงนั้นมันเหมือนเป็น มันเป็นความคิดของโป๊ปเองปะที่แบบว่าทำให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่เลยแบบว่าทำให้เป็นตัวของโป๊ปเองเป็นคนมอบ
อ๋อ ใช่ครับใช่ๆๆ
ไอ้ตัว มงกุฎให้เพื่อให้ดูแบบว่า คนที่มอบให้อะมันดูมีความสูงกว่าใช่ปะล่ะ
ใช่ครับผมมันเป็นกุศโลบายของโป๊ปอยู่แล้วครับว่าเฮ้ยกูวางแผนดีกว่าว่าเออกูแต่งตั้งเองไอ้เนี่ย <chuckles>
เออเป็นคนมอบ
ใช่
มงกุฎให้แน่นอนคนมอบมงกุฎให้ต้องดูมีความยิ่งใหญ่กว่าอยู่แล้ว
เป็นสัญลักษณ์ ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์กลายๆว่า
ทำไมตอนนั้นคริสมันยิ่งแบบใหญ่กว่าอีก
ใช่ก็อย่างที่บอกเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบยังไงคริสตศาสนาก็สูงสุดในสังคมยุคนั้นต่อมามาดูเรื่องของการเมืองในยุคกลางตอนกลางกันบ้างนะครับตอนนี้เราตัดมาที่ยุคกลางตอนกลางแล้วนะ เรามาดูเรื่องการเมืองกันบ้างการเมืองเนี่ยไอ้ตอนเนี้ยมันจะเริ่มมีการขัดแย้งระหว่าง พระสันตะปาปาก็คือโป๊ปเนาะกับ กษัตริย์ของ เยอรมันนะครับคือสองคนเนี้ยเขาแย่งอำนาจกันในดินแดนอิตาลีนะครับเพราะว่า ทางเยอรมันเองเนี่ยก็อยากจะได้อิตาลีมาครองถูกเปล่าแล้วก็ทางอิตาลีเองเนี่ยก็เป็นบ้านของโป๊ปก็เลยแบบเริ่มแบบขัดผลประโยชน์กันแล้วว่าเฮ้ยเอาไงกันแน่ก็เลย ตอนเนี้ยเริ่มมีความระส่ำระสายของ ความสัมพันธ์ของคริสตจักรกับอาณาจักรเอง นะครับบวกกับตอนนั้นเนี่ยมีพวกไวกิ้งนะครับ เข้ามารุกรานด้วยนะครับในปีคศประมาณ1,000นะครับก็คือไอ้พวกไวกิ้งเนี่ยมันก็เข้ามาแล้วก็เริ่มมีการตีกันอะไรเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญก็คือ Siege of Paris เป็นเหตุการณ์ล้อมกรุงปารีสของชาว ไวกิ้งนะครับ ก็ผมไปอ่านมา ในซีรีส์มันก็มีนะซีรีส์ไวกิ้งเนี่ยก็คือเจ้าของผลงานก็คือ Ragnar Lothbrok แต่ว่าใน ประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเขาไม่ confirm 100% นะครับว่า Ragnar เนี่ยเป็นคนทำหรือเปล่า นะฮะ อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันข้อมูลมันค่อนข้าง ละเอียดอ่อนผมไม่ชัวร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นยุคที่ระบบฟิวดัลเนี่ยเจริญถึงขั้นสูงสุดเลยนะครับในยุคนี้ ในยุคของยุคกลางตอนกลาง ส่วนเศรษฐกิจอันนี้จะยุคกลางตอนกลางเนี่ยจะมีสงครามครูเสดด้วยนะครับทำให้เกิดหัวเมืองการค้าสำคัญต่างๆขึ้นมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมืองเวนิสหรือว่าเมือง
อืม
เจนัว ซึ่งไอ้สงครามครูเสดเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นสงครามที่ ถ้าไม่มีวันนั้นนะวันนี้เราไม่มีไอ้เทคโนโลยีแบบนี้แน่นอนนะครับผม
ก็คือมัน effective อะไรหลายๆอย่างมาก
การันตีเลย ใช่เป็นจุดกำเนิดของโลกในปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็มีการรวมตัวกันของสมาคมพ่อค้าต่างๆนะฮะเป็น กิลด์ เหมือนกิลด์จอมเวทอะไรเงี้ย นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแล้วก็เกิดสงคราม100 ปีของอังกฤษกับฝรั่งเศสในช่วงของยุคกลางตอนกลาง ส่วนในด้านสังคมก็อุตสาหกรรมก็เจริญรุ่งเรืองสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในแถบของทะเล เมดิเตอร์เรเนียนเนาะแถบอิตาลีแถวกรีซแถวๆนั้นนะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้เกิดชุมชนเมืองมากขึ้นนะครับผมสังคมก็เริ่มไม่ได้อยู่ในฟิวดัลอะไรกันมากมายเท่าไหร่ละแล้วก็ในเวลาเนี้ยคริสตศาสนาเนี่ยก็เจริญถึงขั้นสูงสุดเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ การค้าการอะไรอย่างเดียวมาดูยุคกลางตอนปลายกันบ้างนะครับเป็นยุคสุดท้ายของยุคกลางละ ยุคกลางตอนปลายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเริ่ม ความ what the fuck กับโป๊ปเนี่ยมันเริ่มเพิ่มสูงขึ้น คือ เนื่องด้วยว่ามันจะมีการ เรเนซองส์ในเวลาต่อมาเนี่ยนะหรือว่าในเวลาช่วงคาบเกี่ยวตอนนั้นนะครับทำให้ คนในยุคนั้นเนี่ยเริ่มที่จะแบบมีความคิดเกี่ยวกับมนุษยนิยมเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว นะครับแล้วก็มีการเกิดรัฐชาติรัฐชาติคืออะไรอันนี้หลายคนจะสงสัยรัฐชาติคืออะไรรัฐชาติก็คือแบบที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะฮะดูอย่างไทยก็ได้ครับอย่างเราเนี่ยก็เหมือนรัฐชาติแบบหนึ่งก็คือ
อืม
เป็นดินแดนที่แบ่งแยกไม่ได้อะไรเงี้ยเก็ตเปล่า
อะฮะ
คือแบบเป็นแบบแบ่งเป็น sector sector อารมณ์ก้อนเดียวอะไรประมาณนั้นเขาเรียกว่ารัฐชาตินะครับแล้วก็มีการเสื่อมลงของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์
ก็คือ รวมกันเป็น ก้อนเดียว เพราะว่าอิตาโป๊ปเนี่ยมัน เข้าใจคนกระหายอำนาจไหมครับกระหายในเรื่องของเงิน
เริ่ม อาใช่ใช่ครับผมใช่
ตรา เงินมันหอมหวาน
มันเริ่มแบบคือที่ผมอ่านๆดูอะมันจะเริ่มประมาณแบบว่า นะแบบเริ่มแบบ ทำตัวแบบ What the fuck ขึ้นมาทุกวันๆนะครับเริ่มจะมีไอ้พวกแบบอะไรนะ ใบไถ่บาปอะไรงี้เปล่าไม่แน่ใจมันยุคเดียวกันหรือเปล่านะ
เออ ที่เพียงแค่คุณซื้อบัตรนี้คุณก็ได้คูปองลดบาปในตัวไป 50 ยูนิตอะไรประมาณเนี้ย
อา คุณก็ ลดบาป อาใช่ อะไรประมาณนั้น
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องมากเลยจนคนมันต่อต้านกันว่าแบบ
โตมากเลยนะ
อะไรวะ <chuckles>
ใช่โดยเฉพาะไอ้คนที่ชื่อว่า Martin Luther เนี่ยมันมีการปฏิวัติศาสนาขึ้นนะครับผมแล้วก็มาดูเรื่องกาฬโรคศตวรรษที่14เนี่ยมีการระบาดของกาฬโรคนะครับก็คือ นึกภาพไม่ออกก็นึกถึงภาพหมออีกาดำอะครับผมนั่นแหละครับเป็น Plague Doctor ก็คือในยุคนั้นแหละครับผมแล้วก็ ศตวรรษที่15เนี่ยมีการความเจริญก้าวหน้าของระบบเศรษฐกิจเนี่ย รุ่งเรืองมากๆนะครับโดยเฉพาะด้านช่างฝีมือนะครับการทอผ้าการทำเหมืองแร่อะไรเงี้ยแล้วก็มีการความเจริญด้านการค้นพบดินแดนใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยเนื่องจากไอ้พวกเศรษฐกิจอันเนี้ยมันค่อนข้างบูมในยุคตอนปลายเพราะว่า ไอ้อย่างที่บอกก็คือมันเริ่มแบบ มันเริ่มสว่างขึ้นทุกทีทุกทีอะหลังจากยุคกลางตอนต้นที่แบบมันเริ่มมืดมันมืดใช่ไหม ตอนกลางยุคกลางตอนต้นมันมืด ยุคกลางตอนกลางก็เริ่มแบบโอเคเริ่มสว่างหน่อยพอยุคกลางตอนปลายเนี่ยจะค่อนข้างสว่างเลยทำให้ชนชั้นที่เป็นพวกนายทุนเนี่ยร่ำรวยขึ้นมานะครับจากพวกการค้าขายแล้วก็เศรษฐกิจที่ค่อนข้างบูมในยุคนี้ระบบฟิวดัลเนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงในศตวรรษที่ 16 แล้วก็ทำให้เกิดพวกชนชั้นกลางขึ้นมานะฮะเป็นชนชั้นที่มีอันจะกินนะครับอยู่ขั้นกลางระหว่างขุนนางกับชนชั้นแรงงานจะมาดูสงครามครูเสดกันบ้างเหตุผลของสงครามครูเสดเนี่ยมันมีตรงที่ว่า เอาด้านการเมืองก่อนที่ผมไปอ่านมาในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกเซลจุกเติร์กเนี่ยมันโหดมากคือมันไล่ตีมาถึงจักรวรรดิไบเซนไทน์เสร็จปุ๊บทางยุโรป ดินแดนแผ่นดินใหญ่เองก็เริ่มแบบไม่ไหวแล้วมั้งถ้ามันจะขนาดเนี้ยเริ่มแบบเริ่มเสียวก็เลย ไปรบนะครับก็เอาไปกันไว้ก่อนแล้วก็เหตุผลด้านศาสนา ก็คือ ศาสนาคริสต์กับอิสลามเนี่ยมัน ค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันสูงนะครับเพราะว่า origin เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกันหน่อยแต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดละกันก็คือเป็นเอาง่ายๆว่าแย่งดินแดนกันนะแย่งดินแดนว่าโอเคมันมีดินแดนนึงก็คือเยรูซาเล็ม เนาะ ที่เป็นทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของคริสต์เองแล้วก็ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามด้วย
อ่าครับ อือฮึ
นะครับก็เลยทะเลาะกันว่าของกูของกูนี่ของกูนี่ของกูนี่ของกูนั่นแหละ
ทำไมเขาไม่ merge ลงกันไปเลย
ไม่ได้ครับเขา
ไม่ลงรอยกัน
คลั่งครับสมัยนั้นเขาคลั่งครับผม
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับ
อ๋อ
คือยุค
โครงการคนละครึ่งไง
อย่าง ไม่ได้ครับผมใจเย็นสมัยนั้นไม่มีรัฐบาลนะครับใจเย็นครับผม
<chuckles> แต่มันยังไม่มีนะ
เราถ้าเข้าโครงการคนละครึ่งก็ต้องเข้าเราชนะด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาแพ้ครูเสดนะครับยุโรป
อืม เออ
ก็คือเขาแบ่งแย่งดินแดนเขาแย่งดินแดนกันเนื่องจากความคลั่งศาสนาขั้นสุดนะครับคือที่บอกว่า ศาสนาคริสต์เนี่ยอิทธิพลสูงนะครับถึงจะมีความ what the fuck กับโป๊ปสูงนะครับแต่ว่าก็ยังศรัทธาในพระเจ้าอยู่ get ไหมก็คือถึงโป๊ปจะไม่มีแต่ว่าพระเจ้ายังอยู่อะไรเงี้ยคือแบบก็ยังคลั่งพระเจ้ากันอยู่ ก็คือแบบต้องเป็นแบบของฉันเท่านั้นอะไรอย่างงี้ก็เลย รบกันนะครับผมผลสุดท้ายของสงครามครูเสดก็คือกองทัพครูเสดก็คือกองทัพของยุโรปแหละเนาะแพ้ให้กับกองทัพอียิปต์นะครับ ตอนนั้นไป ตั้ง stronghold ไว้ที่เยรูซาเล็มนี่แหละไปยึดเยรูซาเล็มให้ได้ก็คือโดนอียิปต์ตีแตกไปนะครับ ผลกระทบของสงครามครูเสดก็คือ ต้องบอกก่อนว่าตอนไปรบเนี่ย จะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ติดตามทหารไปด้วยนะฮะก็คือพวกพ่อค้านะครับ ต้องการไปแสวงหาพวกของใหม่ๆของแปลกๆเอามาขายให้ได้ตังค์มากขึ้นเนาะพอไปถึงดินแดนที่แบบเยรูซาเล็มเงี้ย มันอยู่ตรงดินแดนพวกตะวันออกกลางใช่ป่ะแถวนั้นป่ะก็เริ่มเจอกับพวกคนนับถืออิสลามถูกป่ะพ่อค้าแขกอะพูดง่ายๆแล้วก็เริ่มแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มแบบเฮ้ยเฮ้ยของนายมีอันนี้เหรอวะเฮ้ยของนายมีด้วยแม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย เริ่มมีความว้าวเกิดขึ้นทำให้หลังจากสงครามครูเสดจบลงเนี่ยมหกรรมการค้าระหว่างทวีปก็ได้
อืม
เกิดขึ้น นะครับผมทำให้การค้าเนี่ยขยายตัวโคตรๆนะครับผม เริ่มบูมมากๆ แต่ว่ามันค้าทางบกเนี่ยอันตรายนะครับ
อ่า
ทำไมอันตรายเพราะว่าอย่างที่บอกครับเยรูซาเล็มโดนอิสลามยึดไปแล้วนะฮะพ่อค้าจากยุโรปเนี่ยที่นับถือคริสต์เนี่ยถ้าจะไปทางบกผ่านอันนี้ไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
สุ่มเสี่ยงตีน
ล่อตีนนิดนึงนะฮะผมล่อตีนนิดนึง ก็เลยอนาคตเนี่ยเขาจะต้องวิวัฒนาการตัวเองนะให้ไปค้าขายทางทะเลทำให้ไอ้ยุคต่อมาเนี่ยมันคือยุคของการสำรวจทางทะเล นะซึ่งเราจะพูดต่อไปนะครับผมเอามาดูอีกอันสงครามที่ทุกคน ผมไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะมันดังไหมโอเคมันดังแต่ว่ามันไม่เท่าครูเสดก็คือสงครามร้อยปีสงครามร้อยปีนี้เป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับมีเรื่องกันเพราะว่า อย่างแรกก็คือความขัดแย้งตั้งแต่สมัย วิลเลียมนะฮะดุคแห่งนอร์มังดีเนี่ย เป็นข้าศึกที่ดีของกษัตริย์ฝรั่งเศสได้ยึดอังกฤษแล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์อังกฤษในปี1066นะครับแล้วก็มีการทวงสิทธิ์ของ half-breed นะฮะเป็นลูกครึ่งของ อังกฤษฝรั่งเศสก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3เป็นลูกครึ่งนะฮะอังกฤษฝรั่งเศสก็คือจะพยายามเคลมตัวเองว่าเฮ้ยกูเนี่ยจริงๆแล้วมีสิทธิ์เคลมได้ทั้งสองดินแดนเลย นะครับก็เริ่มไม่ลงรอยกันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสก็คือเริ่มตีกันนะฮะแล้วก็มีวีรสตรีคนหนึ่งได้ผุดขึ้นมานะฮะก็คือโจนออฟอาร์ค
โจนออฟอาร์ค
ใช่เขาเป็นวีรสตรีของฝรั่งเศส นะครับผมนำทัพรบชนะอังกฤษได้แต่ว่าสักพักเขาก็ถูกดำเนินคดีทางศาสนาเนาะแล้วก็ถูกเผาทั้งเป็นในเวลาต่อมาหมดละประมาณนี้นะฮะยุคกลาง คร่าวๆก็คือยุคกลางเนี่ยแบ่งเป็น3ยุคนะฮะตอนต้นตอนกลางตอนปลายตอนต้นเนี่ยจะ feel จะค่อนข้างมืดมนหน่อย ตอนกลางขึ้นมาเนี่ยจะทุกอย่างจะเริ่มแบบพัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะจน สุดๆเนี่ยก็คือตอนปลาย พอยุคกลางจบเนี่ยก็คือจบที่มีสองช่วงเป็นจุดเขาเรียกว่า2 turning point ก็คือโคลัมบัสเนี่ยค้นพบทวีปอเมริกาอันนี้ผมจำพศไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ปี 1453นะครับโรมันตะวันออกล่ม นะครับ เป็นจุดจบของยุคกลางนะครับ